อันนี้ครับ ร้านยาวเฮดเดอร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือมีลูกค้าถามว่า มังกรทอง Isuzu มังกรทองจะเกาะโบดีแม็กเนี่ยสามารถทำเฮดเดอร์ได้ไหม
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้เหรอ
ตอนนี้ทำหลบแอร์ด้วยไม่ต้องไปแก้เอาแก้แอร์ด้วย
อ๋อเหรอทำหลบแอร์ด้วยนี่ใครเนี่ย อ๋อนี่นี่จานหนอมเหรอ
อ๋อแผนกตัดแล้วแฟนครับ
อ๋อจานหนอมตัดแล้วแปลนอยู่ อ๋อแล้วมีตัวอย่างไหม เฮดเดอร์ที่ทำเสร็จแล้วมีไหมเฮดเดอร์อีซูซูมังกร้ทองเกาะโบดีแม็กสามพัน
โอ ช่วงนี้ ส่งหมดละ
ส่งมาแล้วอ่ะ
มีมีอีสูตัวครับ
อีซูซู
กำลังขึ้นสดๆเลยน่ะ
ไหน ขึ้นสดๆเลย ไหนอ่ะฝาเขาเรียกมังกรทองหรือฝาทองวะเนี่ย มังกรทองอ่ะ
อ่า
วันนี้โอ้โหป๋าทำไมใจดีอย่างนี้
เอาตังค์ไปใช้ก่อน
โอ้โหขอบคุณครับนานๆป๋าจะให้ตังค์ผมที
ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ใจไม่รู้
ไม่ให้ยาวเลย
ยาวยาวเฮดเดอร์ครับเบอร์ยาวเฮดเดอร์
โอ้ต้องเท่าแก่ยาวไม่ต้องเท่าแก่ยาวรวยแล้ว
เท่าแก่ยาวด้วยเหรอ เอ้า
ดูดิหมอทำงานจนเล็บไม่มีขนแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
อะ โอ้โห รวยแน่ๆเลยยาวเฮดเดอร์
เราใช้แป๊บอย่างเดียวเช็คได้เหรอครับเนี่ย
นี่ทำเฮดเดอร์คือไงใช้แป๊บอย่างหนาเลยเหรอ โอ้ยอย่างหนาจริงวะเนี่ย โอ้ป๋าหนาหนาจริงเลย
เดี๋ยวหมอขึ้นของ
ไม่เช็คได้เลย
ของขึ้นราคาเนี่ยหมอตอนนี้เหล็กขึ้นมากเลย
โอ้เหล็กราคา
เนี่ยพวกนี้
เด็กขึ้นราคา
ครับ
โอ้แป๊บหนาเลย
เด็กขึ้นราคาบอกว่าเด็กอะ
เด็กเด็กอันนี้ ป๋าสิป๋าต้องรู้ดีเรื่องเด็กขึ้นราคาเนี่ย
ราคาเดิมมีแต่ลดลงหมอโควิดมาหากินยาก
เออ
นี่แหละ
เอาพูดถึงเมื่อกี้อีซูมังกรทองใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับอ่าผมมีเครื่องมีอะไรให้ลองเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม โอ้นี่กำลังขึ้นสดๆเลยครับ นี่ครับเป็นเอ่อเฮดเดอร์ครับใส่นี่ครับเป็นเขาเรียกมังกรทองมา
มังกรทอง
มังกรทองเนี่ยครับ นี่ครับหน้าแปลนอีซูมังกรทองเนี่ยยาวเฮดเดอร์กำลังขึ้นเลย กันกำลังขึ้นแบบเลย อ่านี่ครับเป็นเฮดเดอร์ สำหรับเกาะโบดีแม็กสามพันเลย
โบโบไปไหนนะ
เนี่ยโบนี้ใช่ป่ะ อ่านี่โบดีแม็กสามพันแล้วเกาะได้จริงเปล่า
อ้าวขอได้จริงดิ
เกาะก็คือติดตั้งนะหน้าแปลนดูหน้าแปลนนะครับ ดูหน้าแปลน ปึ๊บนี่ครับ
จะอยู่ท่านี้ครับจะเอ่อ
นี่ครับท่านี้เลยครับ
หลบแอร์ได้เลย
ลบแอร์เหรอ
อ่าถ้าปกติมันจะอยู่เตี้ยตอนนี้ ท่อกอง
อ๋อ หน้าแปลนไหนสีรู
ที่รู้ดิ
โอ้เป๊ะเป๊ะ
เป๊ะ
เป๊ะเลยครับนี่ครับเป็นเทอร์โบดีแม็กสามพัน หน้าแปลนก็สี่รูอย่างนั้นแหละนี่นะ
อ่า
อืม แล้วอีกรุ่นหนึ่งอ่ะรีโวได้ไหม
นี่ว่ามีครับมีมี
รีโวเกาะโบดีแม็กสามพันเหมือนกันหน้าแปลนจะไม่เหมือนกันใช่ไหม ให้ดูหน้าแปลนเทียบกันจะเป็นไง นี่ครับหน้าแปลนรีโวครับจะเป็นอย่างเงี้ยครับ นี่เอามาเป็นแบบนะครับในการขึ้นรูปเฮดเดอร์นะครับเนี่ย นี่ฮะเทียบกันเนี่ยหน้าแปลนเป็นอย่างเงี้ยครับ อืมรีโวรีโว ครับโอ้โหเป๊ะ
เป๊ะครับ
อืม อ่า สุดยอดมาก ใช้เวลาทำวันหนึ่งเสร็จไหม
อ๋อเสร็จก็ทำงานอยู่สองชั่วโมงเสร็จครับ
สองชั่วโมงเสร็จใช่ไหม
ครับ
สั่งวันนี้ก็ก็ส่งให้เขาได้เลยเย็นๆเนี่ย
อ่ามีคนสอนน้องแฟนนี้เสร็จ
ฮะ อ๋อนี่เหรอ โอ
โอ้งานงานนี่รอส่ง
้ นี่ นี่เจ้านายเหรอเนี่ย
ไม่ทัน
นี่ผู้คุมเหรอเจ้าของร้านที่แท้จริงครับนี่กำลังนั่งเจาะ กำลังนั่งเจาะรูอยู่ครับ อ่าหน้าแปลนครับนี่ครับมีคือทำได้ทุกรุ่นนะ ทำได้ทุกรุ่นนะ
ได้ ได้
ถ้าเราไม่มีแบบก็เอารถมาตีส่วนได้
อ่า
ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกต้องนะ
อ่าโอเคนู่นกำลังขึ้นวีโว่ให้อยู่
โอเคนะครับกำลังขึ้นรีโวให้อยู่ครับ รีโวนี่ครับเป็นหน้าแปลน เอ่อ แล้วก็ใส่ ขึ้นรูปนะ ขึ้นรูปเป็น header ครับสำหรับรีโว อ่า รีโวครับเกาะโบ Dmax สามพันคือหน้าแผ่นนี่ครับ อ่ะ โอเคนะ ถ้าใครอยากได้ header ครับ ที่จะใช้กับเทอร์โบ Dmax สามพันนะหรือว่าเทอร์โบอะไรก็แล้วแต่ครับ เอ่อรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรก็ทักมาแล้วกันนะครับ ทักมาแล้วกัน โอเคครับถ้าใครอยากได้ header นะครับ ที่จะเกาะโบ Dmax สามพัน หรือ เทอร์โบใดก็แล้วแต่นะครับอ่าก็ทักมาแล้วกันนะฮะ ยาวเฮดเดอร์สามารถทำให้ได้เลย นะทักผมมาก็ได้เลยนะครับ
หน้าตาอะไรเนี่ย
เออนี่ครับยาวเฮดเดอร์ครับเจ้าพ่อเฮดเดอร์แห่งเมือง
หน้าตาหล่อ
อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม โอเคครับเดี๋ยวผมเจรจาเขาก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมผมไปบอกเขาว่าสามารถทำให้ได้เลยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ